จ้าสวัสดีค่ะ วันนี้แต่งตัวหล่อเลยค่ะ ใส่ชุดใหม่ของคุณแม่ เจเจนะคะแม่แม่ค่ะ
ให้มันครบก่อนให้มันครบก่อน
อ่าคุณโอ้ยโจก
เอา
อ่าของคุณแม่เจเจพลัด
ยับเราตอนนี้ไม่จะ ถ้าหนาว ก่อนนี้แต่หลัง
ออกมา
ยืนรถนี่ก็ได้ดอกป๊อก ป๊อกยืนรถป๊อกนี่ก็ได้ดอก
<laughs> อ่า
มาได้มันก็ไม่กลัวหรอกจำว่า
อ่าย้อนกลับนะคะแม่ย้อนย้อนหนึ่ง อ่าย้อนจนถึงธงไทยนะคะแม่ อ่าย้อนออกย้อนข้างหน้าถึงธงไทยนะคะแม่ <laughs> ถึงพอดีนะคะแม่ อ่าตรงสีแดงๆนะตัดผิดนะคะแม่ <laughs> ช่างวัดผิดนะคะแม่ ถุงทอง
แก้ใหม่เอา เอา
ปะปะลูก สุดรอสุดรอ
เอา เออ เอา
ดึงดึงผ่ามาข้างหน้าอีกหน่อยนึง เออ สายประโคนมันอยู่หลังแยงเด้นั่น หูสายประโคนนั่น
เอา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  ยืนโยกว่าสั่นเอา เอา เอา เอา
อ่ามีแต่แต่งตัวหล่อๆนะคะแม่ค่ะโอ้นนยายสมนึกก็แต่งตัวแล้ว อ่าแม่มะนาวก็แต่งตัวเสร็จแล้ว จะได้ออกเดินทางแล้วค่ะไปกินโต๊ะจีนช้าง ที่งานช้างสุรินทร์ค่ะ มาชมการแต่งตัวของน้องถุงทองนะคะ
เอาเอา เอา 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 เอาเฮ้
หางสวยมากเลยนะคะแม่แม่ค่ะหางน้องถุงทอง
เอา
วันนี้เจิมชุดใหม่นะคะแม่ค่ะ เจิมชุดใหม่ของคุณแม่ เจเจนะคะ ชุดแห่งานนะคะแม่แม่ค่ะ
เอา
ปีนี้ก็คงจะได้ใส่ชุดนี้นะคะแม่ค่ะ
เอา
บุญ
ตรงนั้นเนี่ยตรงนั้นเนี่ยเราก็ไม่ได้คนคนตรงนี้นะ
บุญพเวทเนาะต่อไปก็บุญพเวทเดือนสี่
เอา เอาเอามาเอ๊ะเอ๊ะเอาบอล ฮะโอ้ย
บุญพเวทเดือนสี่นะคะแม่ค่ะ
เอา
ถุงทองน้อย ก็จะได้ออกงาน
เอาตัวนี้อยู่ใส่หรอ
เกาะเด้เขาเฮ็ดหูเกาะเด้
ไหนกูเกาะ ลูกเกาะอยู่ไหน
มี
นี่นะ
บ่อันน้อยๆแม่
ไหน
อันเด้นั่นเออนั่น
ไหน
นั่นน่ะในมือเจ้าน่ะแม่เออหูเกาะน่ะ เออ
เอาเอาอันนี้แม่งยัง
อันนี้สายผูกท้อง
เอาไว้หันละปล่อยไว้หันละ เอาเอา
อ่าเกาะตรงนี้อ่าทำตัวเกาะนะคะ ทำตัวเกาะให้มันพอดีนะคะแม่ อ่ารอไหมคะ รอมากเลยถุงทอง ป๋ากินเฮ็ดหยังเศษกระดาษนะ
เอาเอาเอาบล็อก เอาเอา
นี่นะการกล้วยนี่นะแนวให้กินเอ้า
การอ้อยมาจาน
การอ้อยไม่กินว่าไงนิ่งเนี่ย
เดี๋ยวพ่ออยู่ใส่อยู่ในข้อมัน อยู่เพิ่งนานิน โอ้ย
อ่าใส่หัวหน่อย
มามา
อ่าใส่หัวด้วยคุณตา อ่าโอ้ สวยมากเลยเหมือน
เอา
อะไรนะของ ของประเทศหิมะ <laughs>
เอาคอมา
โอ้ตำหัวคน
มาเดี๋ยวดู เอา
อ่าพี่มะนาวเสร็จแล้วค่ะ
เอาเอา
<laughs>
เอา
ของพี่มะนาวเป็นชุดสีม่วงของน้องถุงทองเป็นสีทอง อ่าสีทองเป็นไหมนะคะแม่ค่ะ คุณแม่บอกว่าเป็นไหม เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
อย่าเพิ่งยังก็ใส่เลยเนาะ
ขาเด้สอดขา
เนาะ เอา เออถูกแล้ว เอาเอาเอา
อ้าว ปะ
ถอยมันอยู่เฟซบุ๊กเลยหรอ เอา
ปะปะปะ
เอาเอา
มาหาตะขยะเลย
เอา
แต่ชาก็ไปกวดขยะสิ เออ
เอา
กวดขยะให้มันติด
ถอยถอยมา มา มา
เหยียบขาเต้น
เอา
อ้าวเสร็จแล้ว
เอา
บ่ใส่ปอกขาแต่
นี่ใส่เรา
ใส่ บ่ใส่
อ๋อ
อ่า
ครับมา
อ่าแต่งตัวเสร็จแล้วค่ะ อ่าขาไม่ได้ใส่นะคะแม่ค่ะกลัวเปียกน้ำเนาะ อ่า <laughs>
เอา
สำหรับคลิปนี้น้องถุงทองฝากแม่ๆนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องพายถุงทองด้วยนะคะ
เอา
ช่องสีดอถุงทองค่ะ ขอให้แม่ๆจงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ
เอา
อากาศหนาวรักษาสุขภาพด้วยนะคะ ที่จังหวัดสุรินทร์หนาวมากเลยค่ะแม่ๆค่ะ
เอา